สวัสดีครับสำหรับรถที่เคลือบแก้วไปแล้วนะครับ มีวิธีการดูแลรักษาแบบต่อเนื่องที่ หลายๆท่านถามถึงว่าดูแลยังไง ถ้าอยากจะกลับไปดูแลเองครับ อันนี้เราก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Zymol ครับเป็น Field Glaze นะครับ เป็นตัวเคลือบสีแบบคานูบ้าที่เป็นของเหลวนะฮะใช้งานง่ายนะครับ นี่ฮะ Field Glaze นะครับของ Zymol ครับ ก็ฉีดพ่นไปที่ตัวรถได้เลย จะสังเกตนะครับ ถึงแม้ว่าเป็นน้ำยาเคลือบสีก็ตาม ก็ยังคงค่อนข้างกลมนะฮะ แล้วก็ใช้วิธีการเช็ดนะครับ ธรรมดาเลย คล้ายๆกับ Quick Wax อย่างหนึ่งนะฮะ ทำให้การทำงานนี่การดูแลรักษาที่ภายที่บ้านเองฮะสำหรับลูกค้าหลายๆท่านที่ไม่มีเวลามาที่ศูนย์บริการครับ แล้วก็น้ำยาตัวนี้มีกลิ่นหอมคล้ายๆกับน้ำมะพร้าวนะฮะ สังเกตนะครับว่า ใช้งานง่ายนะครับ แต่ว่าเนื่องจากสีของตัวรถเนี่ยมันเงาอยู่แล้ว บอกเลยว่ามองไม่ออกหรอกว่า ใช้ยังไงดีนะครับ อันนี้ก็ใช้งานง่ายนะเห็นไหมครับ Field Glaze ครับของ Zymol ครับ สนใจก็ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ สำหรับลูกค้าที่อยากจะใช้นะครับ ตัวนี้ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ โอเคนะครับ วันนี้มิกกี้ RPM สวัสดีครับ